สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับผม Sky Asher นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำ Deck Profile ของ Deck Yu-Gi-Oh! Deck ที่ผมเล่นจะเป็น Deck Hero นะครับผมในฉบับของผมเองนะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับส่วน Deck Hero ของผมเนี่ยจะมีการ์ดทั้งหมดอยู่ประมาณ 47 ใบนะครับผมโดย 47 ใบนะครับก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โดยทั่วๆไปแล้วเราก็จะมีฟาริสนะครับผมฮีโร่ฟาริสนี้เราจะใช้ 3 ใบนะครับผม ฟาริสผมจะเล่น 3 ใบนะครับเพื่อ กัน brick ด้วยแล้วก็เผื่อจังหวะที่จะต้อง tribute มอนบนสนามนะครับกรณีถ้ามันขึ้นมือมาแค่ใบเดียวแล้วไม่มีค่า cost จ่ายให้ทิ้งนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นตัวอย่าง Hero Vision Hero นะครับผมเป็น Increase นะครับผม Increase ตัวนี้นะครับ ใน list ของผมเนี่ยผมจะเล่น 2 ใบนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เสี่ยงนะครับแต่ว่ามันก็ brick เหมือนกันถ้าเกิดว่าเล่น 2 ใบแต่ผมเล่นเน้นชัวร์นะครับเพราะว่าส่วนมากที่ผมเล่นมันชอบขึ้นมา 1 ก็เลยขอเล่นเป็น 2 แล้วกันนะครับผมต่อมานะครับหลังจากเล่นตัว Vision Hero นะครับมาถึง Vision Hero ตัวที่เป็นสามัญของ Deck Hero ที่ผมจะใช้ก็คือ Vision Hero ตัว Vion นะครับผม Vion นี้ผมจะใช้แค่ 2 ใบนะครับผม Vion ตัวนี้นะครับเอฟเฟกก็คือ เมื่อลงสนามมานะครับก็จะสามารถโม่ฮีโร่1ตัวที่เป็นชื่อติดฮีโร่จากใน deck ลงสุสานได้นะครับผมก็จะโม่เป็น Diabolic Guy นะครับผม Diabolic Guy ก็ใส่แค่2ใบปกติอยู่แล้วนะครับตามเซตที่เขา prop ไว้นะครับตาม limit ของมัน แล้วก็ต่อมาจะเป็น D Hero Deny Guy นะครับผม Deny Guy ผมใส่แค่1อยู่แล้วนะครับตัวนี้เอาไว้วนตัว Diabolic Guy หลัง Banish ไปนะครับแล้วก็เป็นส่วนผสมในการเล่น Phoenix Guy ด้วยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น Airman แล้วกันนะครับ Airman ตัวนี้ผมก็ใส่ถึง 3 ใบนะครับผม Airman Effect ก็เทคแรกนะครับผมถ้าเกิดมีฮีโร่ตัวอื่นยืนอยู่ก่อนหน้า Airman ก็จะสามารถเลือกเป้าทำลายมอน ขออภัยครับเลือกทำลายเวทกับดักได้ครับแบบไม่เล็งเป้านะครับผมแต่ว่า list นี้ผมจะปรับเป็นเหลือแค่2พอนะครับผม ต่อมานะครับผม ฮีโร่ตัวต่อไป อีกเทคนึงลืมบอกครับอีกเทคนึงก็คือสามารถ search ฮีโร่ตัวอะไรก็ได้1ใบขึ้นมือนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็น ตัวของ Liquid Man นะครับผม Liquid Man ตัวนี้นะครับถ้าเกิด normal summon มาก็จะสามารถชุบฮีโร่ที่อยู่ในหลุมได้1ตัวนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดใช้อีกเทคนึงคือถ้าใช้เขาเป็นส่วนผสมในการ ฟิวชั่นและต้องเรียกเผ่าฮีโร่ขึ้นมาจะสามารถจั่ว2ทิ้ง1ได้ครับผม ต่อมานะครับ จะเป็น Solid Man นะครับผมใบนี้ค่อนข้างเก่งนะครับ เพราะว่าจะมีผลต่อ Extra Deck ที่ผมจะลองแนะนำนะครับใน Deck List ของผม Solid Man นะครับผมตัวนี้เมื่อ normal summon มาแบบปกติเนี่ยเราสามารถลากมอนฮีโร่ rank 4ดาว ที่อยู่บนมือลงมาบนสนามได้นะครับผมซึ่ง ใน list ที่ผมจัดก็จะเอามาลากเพื่อเรียก Elemental Hero ตัวนี้ครับผมก็คือ Shadow Mist นะครับผมซึ่ง Shadow Mist ตัวนี้นะครับ ผมจะเล่น 2 ใบนะครับ เพื่อเอาไว้หยิบ Mask Change นะครับ 1 ใบ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีมือแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถเรียก Solid Man จากนั้นก็ลาก Shadow Mist เพื่อ search Mask Change มาครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวเลือกให้เราเล่นนะครับผมว่าเราจะขึ้น Exceed อย่างที่ผมจะแนะนำต่อจากนี้ หรือว่าเราจะแปลงร่างเป็น Dark Law นะครับผม โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของ มอน rank สูงบ้างครับ rank สูงที่ผมจะอยู่ใน Decklist ของผมนะครับ ก็จะเป็น Neos ครับผมมอนเหลือง 1 ตัวนะครับ ตัวนี้ ใช้แค่ใบเดียวพอนะครับ เพราะมันกินที่แค่ใบเดียวมันก็กินมากเกินไปแล้วนะครับ <laughs> ต่อมาครับมอนระดับสูงแบบ8ดาวก็จะเป็น Blue D นะครับผมหรือ Plasma นะครับผมใบนี้ก็รู้ๆกันนะครับ ใช้ tribute มอน 3 ตัวนะครับ จะ negate มอนอีกฝ่ายทั้งหมดบนสนามครับทำงานเป็นการ negate แบบต่อเนื่องทำงานแบบเดียวกับการ์ดกับดักต่อเนื่อง skill drain นะครับผมค่อนข้างที่จะเก่งและเป็นของ เอาไว้แก้เกมได้ด้วยนะ ต่อมาจะเป็นการ์ดเวทครับ อันนี้ผมขออนุญาตบอกก่อนนะครับว่า list ของผมตอนนี้เนี่ยซึ่งสามารถใส่เพิ่มได้อีก 3 ใบนะครับ 3 ใบที่ว่าคือ Imperm นะครับการ์ดกับดักเอาไว้ negate แต่ว่า list ของผมตอนนี้ของมันยังไม่มาของมาไม่ทันนะครับผมแต่ผมอยากทำคลิปไว้แนะนำทุกๆคนก่อนนะครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะ แต่ว่าจะเล่นแบบไม่มีกับดักก็ได้นะ แต่แล้วแต่ play คน แต่ผมมาชอบแบบมีกับดัก แต่แค่ของยังไม่มาเฉยๆนะครับ ต่อมานะครับกับ เวทมนต์ใบแรกที่จะแนะนำนะครับผม ที่ผมใส่ก็จะเป็น A Hero Light นะครับผม A Hero Light อันนี้ครับผมใส่ 3 ใบนะครับ เอฟเฟกก็คือถ้าบนสนามเราไม่มีมอนหงายหน้าอยู่บนสนามนะครับ เราจะสามารถ เรียก Elemental Hero 4 ดาวได้ 1 ตัวแบบพิเศษ แบบไม่สนเงื่อนไขนะครับผม ต่อไปนะครับ เมื่อมี A Hero Light แล้วครับ ต้องมี Emergency ครับผม Emergency สามารถหยิบ Hero Elemental Hero rank 4 ดาวได้นะครับ ผมใส่ไปเลย 3 ใบนะครับผม ใบนี้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ค่อนข้างที่จะล่อ negate ได้กรณีถ้ามือเรา brick มากๆนะครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมต้องใส่ 3 ใบ เพราะบางมือผมเล่นขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมา 2 ใบเว้ย พอขึ้นมา 2 ใบใช่ไหม เราสามารถล่อใบแรกได้ ก็คือถ้าเกิดเราโดนแอชนะครับผมแล้วก็ปาอีกใบเพื่อหยิบนะครับผมที่เหลือก็ตามมือนะครับ ว่าเรามี Airman ไหมถ้าเกิดมี Airman ก็ตาม combo เลยครับ ว่าเราจะทำลายการ์ดอยู่แผงหลัง หรือว่าเราจะหยิบมอนอะไรก็ว่าไปนะครับผมสำหรับ Emergency 3 ใบนะครับผม ต่อมาจะเป็นการ์ดที่เอาไว้ต่อกรกับมอน เฉพาะ เขาเรียกว่าจำพวกยังไงดี เอาไว้กันตายจากคาชาทิล่าเลยกันครับ แต่ว่าอันนี้ผมใส่เอาไว้สู้กับมอนที่ต้อง มอนที่เอาไว้สู้กับพวก Snake Eye แต่ผมยังไม่เคยเจอในโลกจริงนะ ผมยังไม่ลองไปเล่นเลย ผมจะเล่นเป็น Book of Eclipse นะครับผมใบนี้ถ้าเกิดสั่งใช้ปุ๊บก็จะทำให้มอนทุกใบบนสนามที่เป็น monster นะครับผมจะไปอยู่สภาพเซตคว่ำนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอีกฝ่ายโดนเซตคว่ำและผ่าน turn ไปได้เนี่ยจะต้องจั่วตามมอนที่โดนจับสั่งคว่ำนะครับผมใบนี้ก็ต้องค่อนข้างชัวร์ว่าเราสามารถแก้เกมเขาได้ และสามารถ beat down ปิดเกมเขาได้นะครับผมแต่ขึ้นชื่อว่าฮีโร่เขาเก่งเรื่องการ beat down อยู่แล้วครับผมผมเชื่อว่าทำได้ ต่อมาจะเป็นเวททั่วๆไปนะครับ ใบนี้ก็ต้องใช้อยู่แล้วนะครับผม อันนี้หยิบมอนสี่ดาวขึ้นมือนะครับผมเอาไว้หยิบแอร์แมนหรือหยิบตามสถานการณ์ถ้าเราไม่มีแอร์แมนไม่มีตัวอื่นเอาไว้เชื่อมเราสามารถหยิบไวออนขึ้นมาได้นะครับผมโอเคต่อมาจะเป็นการ์ดไหเปิด 6 นะครับไหเปิด 6 ใบนี้นะครับก็คือเอาไว้เล่นตั้งแต่ตอนแรก ๆ ที่เราไม่เริ่มการ beat down นะเพราะว่าใบนี้เทคข้างล่างคือจะบอกว่าถ้าเราใช้เอฟเฟกจากการ์ดใบนี้แล้วเนี่ยเราจะทำ damage ได้แค่ครึ่งเดียวนะครับ เป็นการไหเปิด 6 ก็คือเราจะเปิดจาก Extra นะครับ เลือก Move 6 ใบ แล้วก็พลิกเปิด Top Deck 6 ใบแล้วหยิบมา 1 ใบนะครับผม ใบนี้ก็ต้องใช้ค่อนข้างระวังหน่อยนะ ต่อมาก็เป็นการ์ดทั่วๆไปครับผมฟิวชั่นผมเล่นแค่ 1 ใบนะ ทุกใบมีคุณค่าต้องเล่นอย่างรอบคอบนะครับ เช่นกันครับผม Miracle Fusion อย่างละ 1 ครับ แต่ฟิวชั่นใบนี้จะเล่น 2 ใบก็ได้นะ แต่ผมใช้แค่ 1 ก่อน ต่อมาก็จะเป็นเวทที่เอาไว้ใช้สำหรับฮีโร่โดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับผม อย่างการเปลี่ยนหน้ากากนะครับผม Mask Change นะครับ Mask Change ผมใส่ 3 นะครับทำไมถึงใส่ 3 เดี๋ยวผมจะบอกหลังจากที่ให้ดู Extra Deck ของผมนะครับ Mask Change 3 นะครับ อีกใบเป็น Destiny Fusion นะครับ หรือเรียกว่า D Fusion ก็ได้ Fusion Destiny แหละ โอเค ใบนี้ลากจากลงจาก deck ครับผมเพื่อขึ้น Phoenix Guy นะครับ ต่อมาก็จะเป็นสุสานคนโง่นะครับ ใบนี้เอาไว้ถมในกรณีถ้ามอนเรามีเพียงพอแล้วผมก็จะถมเป็น Diabolic Guy นะครับผม ให้สามารถวนขึ้นมาบนสนามได้ หรือบางกรณีผมก็จะถม Shadow Mist นะครับ เพื่อต้องการหยิบการ์ดใบไหนใบหนึ่งที่เป็นฮีโร่สักใบนะครับผม ใบนี้เขาเป็นสามัญอยู่แล้ว แล้วก็มาถึงเวทกับดักก่อนแล้วกัน เวทกับดักที่ผมจะใช้ก็จะใช้แค่ใบเดียวถ้าไม่นับ Imperm 3ใบครับ จะเป็น Favorite Contact นะครับผม ใบนี้คือจะสามารถเอามอนส์ที่เป็นเผ่าฮีโร่นะครับ ตัวฟิวชั่นกับตัวปกติวนกลับเข้า deck นะครับ เรียกได้ ตัวนี้ผมจะใช้เรียกShining Neos Wingman นะครับผม โอเค กับดักผ่านไปแล้วนะครับ จะเป็นสามัญนะ ผมใส่คอใบ2ใบตาม limit อยู่แล้วตาม banlist นะครับผมชี้ดาบ1ใบนะครับผม แล้วก็ ส่วนสามัญทั่วๆไปจะเป็น Maxi 3ใบอุระละ3ใบครับผม ตามนี้นะครับผม แล้วก็อีก 2 ใบที่อยากแนะนำก็คือผมเล่น Honest Neos นะครับ เอาไว้ boost นะครับโจมตีให้อีก 2,500 นะครับ เอาไว้ปิดเกมชัวร์ๆส่วนอีกใบนะครับ ใบนี้เป็นใบที่ผมใส่แถมมาเพราะว่าความน่ารักของน้องด้วยนะครับ คือถ้าเกิดเป็น combo ของการ์ดกับดักใบนี้นะครับ เราสามารถขึ้น Shining Neos Wingman ก็ได้ หรือว่าตอนที่ผมเรียกFlame Wingman Flame Shoot ครับ Infernal Lake อ่ะสามารถหยิบใบใดใบหนึ่งก็ได้ใน 2 ใบนี้นะครับกรณีถ้าเราอยากทำบอร์ดเป็น Shining Neos Wingman แล้วก็หยิบกับดัก Favorite Contact นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากเอาไว้ทำลายบอร์ดอีกฝ่าย แล้วก็มอบความเสียหายก็เล่นน้องได้นะครับเอามานี้ก็คือถ้าเกิดว่าใบนี้จะเรียกออกมาได้แล้ว เราต้อง banish ตัวที่ติดชื่อว่า Elemental Hero นะครับผมย้ำว่า Elemental Hero จากบนมือจากบนสนามจากสุสานครับ banish เขาออกนะครับผมเพื่อเรียกตัวนี้น้องออกมาครับ แล้วเมื่ออีกฝ่ายประกาศโจมตีขึ้นมานะครับผมหรือว่าประกาศใช้เอฟเฟกเราสามารถสังเวยน้องใบนี้ทิ้งนะครับ เพื่อทำลายการ์ดเป้าหมาย แล้วก็มอบพลังโจมตีมอบ damage ตามพลังโจมตีตั้งต้นของการ์ดใบที่เราทำลายได้ครับ ก็ค่อนข้างเก่ง แต่ว่ามันก็ยังไม่เชิงว่าเป็นการ negate นะครับ ก็อย่างว่าครับฮีโร่ก็จะไม่มีการ์ด negate ต้องพึ่งสามัญหรือว่าพึ่ง engine อื่นๆ อีกเยอะนะครับผม โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราจะไปในส่วนของ Extra Deck นะครับผม Extra Deck ของผมจะเล่น 15 ใบตามปกติอยู่แล้วนะครับผมจะเป็น Kamen Rider Dark Law นะครับใบนี้เน้น Mask Change นะครับ แล้วก็ Kamen Rider Blast นะครับ ใบนี้ก็เอาไว้หลบในบางจังหวะของ Airman ครับ เช่นโดน Imper นะครับ หรือว่า Veiler นะครับ เราสามารถใช้แปลงร่างเพื่อแปลงร่างเป็น Blast Blast เนี่ยสามารถแก้การ์ด skill drain ได้นะครับ ก็คือจ่าย point 500 เพื่อเตะการ์ดนั้นกลับขึ้นมือนะครับผม โอเค ต่อมาเป็น Sunriser นะครับ Sunriser ผมเล่น 2 ใบนะครับผม Sunriser เนี่ยผมเอาไว้สำหรับกดดันอีกฝ่ายให้เขาต้องเลือกนะครับว่าจะทำลายใบไหนหรือต้องทำลายสักใบหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเล็งใบอื่นเนี่ยยังไงก็ต้องบังคับเป็นการยิง Sunriser 1ตัวอยู่ดีนะครับ ถ้าเกิดกรณีสเปรย์มา 2 ใบนะ ต่อมาเป็น Shining Neos Wingman นะครับ ใบนี้ก็ถามว่าเก่งไหม แต่ว่าเก่งนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มี negate เหมือนเดิม แต่เทคของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเก่งขึ้นมาเยอะ เพราะว่าเขาไม่ได้นับแค่เผ่าฮีโร่ที่หลับอยู่ในสุสานนะ เขาจะนับเป็นการ์ด monster ที่อยู่ในสุสานใบละ 300 นะครับผม ค่อนข้างเก่งเลย ต่อมาจะเป็น Phoenix Guy นะครับผม ตอนนี้ต้องใช้อยู่แล้วนะ เป็นคู่กันเลยแสงมืดโคตรเท่นะครับ ต่อมาเป็น Absolute Zero นะครับ ใบนี้ก็เอาไว้กรณีฉุกเฉินนะครับ ใช้ Phoenix Guy บึ้มหรือใช้ใบอื่นเพื่อสับสังเวยได้นะครับทำให้บอร์ดอีกฝ่ายโดนบึ้มได้นะครับ โอเค ต่อมาที่ผมจะแนะนำก็คือ เป็น Infernal Rage นะครับเดี๋ยวผมชอบเรียกว่า Flaming Man Flame Shoot นะครับใบนี้ก็ต้องใช้มอนเหลืองนะครับมอนเหลืองในการฟิวชั่นก็คือเราต้องใช้ Neos นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นคลิปเลยนะครับเราใช้ Neos ขึ้นมานะครับเพื่อฟิวชั่นกับส่วนมากจะใช้ฟิวชั่นกับ Liquid Man นะครับผม2ใบนี้จับฟิวชั่นกันแล้วขึ้นเป็น Infernal Rage นะครับผมจากนั้น Infernal Rage กระโดดตัวเองนะครับกระโดดตัวเองเรียกมาเป็น Sunriser เพื่อหยิบ Miracle Fusion นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะ combo หลักๆ แต่ว่าตอนที่เขาฟิวชั่นเสร็จเนี่ยเขาก็จะหยิบเป็นตัวกับดัก Favorite Contact หรือจะหยิบน้องคูริโบเลเวล6ก็ได้นะครับใบนี้ค่อนข้างเก่งมาก ต่อมานะก็จะเป็น Wake Up นะครับผมใบนี้ถามว่าเก่งไหม ผมมองว่าเก่งนะ แต่ว่าเก่งเฉพาะการเริ่มหลังนะครับผม การเริ่มก่อนเนี่ยมันเป็นการตั้งบอร์ดมากกว่า เพราะว่าเดี๋ยวผมจะลองสอน combo คร่าวๆดูแล้วกันนะครับใบนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับฮีโร่ใบนี้คือเป็นการทุ่มทุกอย่างที่เป็นของฮีโร่นะครับเพื่อเรียกเขาแล้วก็ปิดเกม แต่ถ้าปิดไม่ได้อย่าเสี่ยงนะครับ ใบนี้เลี่ยงได้เลี่ยงนะ แต่ผมใส่เพราะมันเท่ดี <laughs> ต่อมาจะเป็น Exceed นะครับ Exceed ตัวนี้ผมจะใส่เป็นช้างนอนบากุสกานะครับ อย่างที่บอกนะครับใน combo แรกถ้าเกิดกรณีมือเรามี Solid Man นะครับ มี Solid Man กับฮีโร่อะไรก็ได้สักใบหนึ่งแต่ผมขอแนะนำถ้าเป็นมือเก่งๆเลยนะ จะเป็น Shadow Mist นะครับผมเราขึ้นSolid Man นะครับผมขึ้น Solid Man จากนั้นลาก Shadow Mist นะครับเพื่อหยิบ Mask Change ขึ้นมานะ จากนั้นเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะแปลงร่างเลยให้กลายเป็น Dark Lord ใน turn ถัดไปแล้วได้จั่ว หรือว่าจะ Exceed ขึ้นกลายเป็นบากุสกาแบบแนวตั้งรับนะครับผม เพราะว่าในการจ่าย cost เนี่ย ถ้า turn main phase ของอีกฝ่ายนะครับ เราถอดไส้ Shadow Mist ไปนะครับ เราก็สามารถหยิบฮีโร่ได้1ใบอยู่ดี แล้วก็เป็นการเล่น board safe ด้วยว่าขึ้นเป็นช้างนอนครับ การ์ดช้างนอนก็คือถ้าเราเรียกไปแบบตั้งป้องกันนะ จะ negate มอนอีกฝ่ายทุกใบรวมถึงฝั่งเราด้วย แล้วก็จะเป็นแนวป้องกันหมดเลยนะครับผม ใบนี้ค่อนข้างเก่ง ต่อมาจะเป็น Evil Swarm นะครับ ใบนี้ก็คือถ้ากรณี บนมือหรือบนสนามของเราเนี่ยมันมีน้อยกว่าอีกฝ่าย เราสามารถถอดไส้แบบ Quick Effect นะครับทำลายการ์ดทุกใบที่หงายหน้าของอีกฝ่าย แต่ใน turn นั้นเราจะไม่สามารถทำการโจมตีเพื่อสร้าง damage ได้นะก็คือตีได้แต่จะไม่มี damage เกิดขึ้นนะครับผม ถ้าใบนี้ผมแปลเทคผิดผมขออภัยนะครับผม ใบนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ใน Master Duel เท่าไหร่ แต่ว่าก็เริ่มมาหันมาใช้แล้ว เพราะใบนี้แก้เกมได้ในบางจังหวะนะครับผมสำหรับ Evil Swarm ต่อมาจะเป็น Hero Link นะครับผม Hero Link ก็ Cross Sky ครับผม Cross Sky ใบนี้ก็ใช้ 2 ใบนะครับผมเอฟเฟกของ Cross Sky ก็คือต้องมี D Hero อยู่ในหลุมนะครับ เราสามารถชุบ D Hero จากในหลุม แล้วก็มาไว้บนสนามจากนั้นเราสามารถ tribute มอน D Hero ตัวนั้นนะครับ เพื่อ search ฮีโร่ใบไหนก็ได้ 1 ใบนะครับผมค่อนข้างเก่ง และต้องเป็นสามัญของฮีโร่ด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็น Hero Link อีก 1 ตัวนะครับ เป็น Wonder Driver นะครับ ใบนี้จะเป็นขอดการ reuse นะครับผม เมื่อเรียกใบนี้มาแล้วนะครับ จะมีตรงช่องคอลัมน์ของมอนลิงนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการเรียกแบบปกติ หรือการเรียกแบบ Special Summon นะครับผม วางตรงช่องคอลัมน์เดียวกันกับมอนนะครับ มอนลิงที่ยืนอยู่อย่างเช่นผมเรียก Shadow Mist กลับมานะครับผม วางตรงคอลัมน์เดียวกันนะครับ ก็จะทำให้สามารถ reuse Fusion ทั่วๆไปจะเป็น Miracle Fusion Fusion ธรรมดา หรือว่าจะเป็น Mask Change นะครับผมเพื่อเรียกกลับมา reuse ใหม่ได้นะครับ ใบนี้เก่งนะครับ เพราะว่าต้องใช้ให้ระมัดระวังนะครับผม เพราะว่า การ์ดที่ผมแนะนำไปก็คือ ใส่ไปอย่างละใบเองนะครับผม สามารถ reuse ได้แค่ครั้งเดียวด้วยนะครับผม ต่อมาใบสุดท้ายนะครับ จะเป็น Extra Deck ของ นี่ครับ Extra Hero ใบนี้นะครับ ใบนี้สามารถลากไปหา Shining Neos Wingman ได้นะครับ เมื่อใบนี้ถูกอัญเชิญมาแบบลิงก์นะครับผม เราสามารถเปิด Top Extra Deck นะครับ โชว์ 1 ใบนะครับ เราก็จะโชว์เป็น Shining Neos Wingman นะครับ โชว์ Top Deck ของ Extra ปุ๊บ เราก็จะหยิบ Neos ขึ้นมือ ได้นะครับผม เป็นการเรียก Shining Neos Wingman ใน turn นั้นได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวลองมาดู combo คร่าวๆกันนะครับ ใน combo ของผมก็เดี๋ยวจะลองอิงจากมือแรกดูนะครับผม อาทิเช่นว่ามือแรกของผม ถ้าจะให้เก่งๆเลยนะ จะอย่างน้อยๆจะต้องมี Airman กับ A Hero Light ครับผม 2 ใบนี้เป็นใบที่แรงมาก แล้วก็เก่งมากๆด้วย นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน บนสนามเราไม่มีมอนนะครับผม เราก็ใช้ A Hero Light นะครับผม ขึ้นเรียกเป็น Airman 1 ใบนะครับ Special เป็น Airman นะครับผม พอเรียก Airman เสร็จปุ๊บ เรา Airman Search นะครับ แนะนำว่า Search เป็น Faris ก็ได้ครับ แล้วก็เรายังไม่ได้ Special Normal Summon นะครับผม เราเรียก Airman ไปอีกหนึ่งตัว ตอนนี้ Text ติดนะครับ ให้ Airman ใบนี้นะครับ หยิบ Diabolic Guy ครับผม มือนี้ค่อนข้างเก่ง ขอแค่ 2 ใบเนี้ย จริงๆมัน one card combo ได้นะครับ ฮีโร่ แต่ว่าถ้าเป็น 2 ใบเนี้ย เป็น Airman กับ A Hero Light นี่จะโคตรเก่งนะครับผม เรามี Diabolic Guy กับ Faris ที่ search มาทั้งคู่นะครับผม เราใช้เอฟเฟกของ Faris นะครับผม เพื่อทิ้ง Diabolic Guy ลงสุสานครับ ที่แบบพิเศษนะครับ จากนั้นกด Text ของ Faris นะครับผม เพื่อแปะ Increase นะครับ พอแปะเสร็จปุ๊บ เรากระโดด sac นะครับ sac เป็น Faris นะครับ เมื่อขึ้นมาบนสนามปุ๊บ เอฟเฟกของ Increase นะครับผม เรียกเสร็จแล้วเราเรียกเป็น Vion นะครับผม เอฟเฟกของ Vion นะครับ ก็หยิบฮีโร่ลากในสุสานลากลงจาก deck ลงสุสานนะครับ ผมจะขอลากเป็น Deny Guy นะครับผม ตอนนี้ในสุสานจะมี D Hero 2 ใบนะ พอลากเสร็จแล้วปุ๊บเทคจะติดในหลุมแต่ว่ายังก่อนนะครับ ผมจะกดเทคของ Vion นะครับ เพื่อ banish นะครับ ตอนนี้ฟาริสเราใช้ครบแล้วนะครับ เรา banish ฟาริสออก banish เพื่อ search การ์ดเวทมนต์ฟิวชั่นครับผม เราหยิบฟิวชั่นขึ้นมือ จากนั้นนะครับผมจะไปสู่ loop ของ Extra นะครับผม Extra Deck นะครับ จากนั้นผมจะใช้ Link Summon นะครับ ใช้เป็น Vion กับ Increase นะครับ เพื่อขึ้น Cross Sky ครับผม พอขึ้น Cross Sky นะครับ จากนั้น Cross Sky ใช้ Effect นะครับ หยิบมอนจากในหลุมนะครับผม มา 1 ใบ ชุบ D Hero นะครับ ผมจะชุบเป็น Deny Guy ก่อนนะครับผม Deny Guy ตอนนี้เทคก็จะติดนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ต้องกดนะครับ เพราะว่าเทคแรกของเขาเนี่ยจะสามารถจัดสรร top deck ของเราให้เป็นการ์ดอะไรก็ได้ที่เป็นของ D Hero นะครับ ส่วนอีกเทคหนึ่งคือจะวนการ์ดที่ banish ออกไปที่เป็น D Hero นะครับผม โอเค จากนั้นปุ๊บ ผมชุบขึ้นมา จากนั้นผมจับ Tribute นะครับ Tribute ตัว Deny Guy นะครับ จากนั้นเพื่อหยิบใน loop นี้นะครับ ผมจะหยิบเป็น Liquid Soldier นะครับผม Liquid Man นะครับ ตัวนี้ Liquid Man จากนั้นผมก็บนมือผมจะมี 2 ใบแล้ว ใช่ไหมทีนี้จากนี้ผมก็จะเหลือ Airman กับ Cross Sky Airman 2 ใบนะครับ ผมจะใช้ Airman กับ Cross Sky นะครับ Link โชคังนะครับผม ขึ้น Link โชคังนะครับ ให้เป็นตัวของใบนี้นะครับผมจำชื่อไม่ได้ผมขออภัยนะครับ ตัวนี้ผมลืมอ่านชื่อภาษาอังกฤษเขานะครับ แต่ว่าจำเทคได้อยู่นะ ก็คือตามที่บอกนะครับ เปิด Top Extra ของเรานะ โชว์ให้เขาดูนะครับ ว่าเราจะเรียกเราอะไร ก็จะโชว์เป็น Shining Neos Wingman นะครับ เพื่อหยิบวัตถุดิบจากใน deck ขึ้นมาได้ แล้วหยิบ Neos ขึ้นมาครับผม ตอนนี้มือเราจะมีแบบนี้แล้วนะครับ บนสนามจะเหลือ Extra Hero แล้วก็เหลือ Airman นะครับ จากนั้นเราทำการลิงก์โชคังอีก 2 ตัวนะครับ เพื่อขึ้นเป็น Wonder Driver นะครับผม Wonder Driver ใบนี้นะครับ ตามที่ผมบอกเลยนะครับ ถ้ามีมอนมาวางตรงช่องคอลัมน์ลิงก์นะครับ ให้ตรงกับแนวตรงบนล่างนะครับ เราสามารถ reuse การ์ดที่เป็นการ์ดฟิวชั่น March หรือ Miracle Fusion ได้นะครับ รวมไปถึง D Fusion ด้วยนะ จากนั้นเราใช้การ์ดฟิวชั่นนะครับผม ใช้ 2 ใบนี้นะครับ เป็น Neos กับ Liquid Man ครับ ชอบ Liquid Soldier กับ Liquid Man ซ้ำกันนะครับ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ เราจะเรียกเป็น Infernal Rake นะครับผม ใบนี้วางตรงคอลัมน์นะครับ เทคเขาจะติดก่อน เรา reuse ใบนี้ไว้ข้างหลังนะครับผม เรา reuse เสร็จปุ๊บ เทคของ Liquid Man ติดในหลุมนะครับผม เมื่อใช้เขาเป็นวัตถุดิบในการฟิวชั่นนะสามารถจั่ว2ทิ้ง 1 ได้นะครับ แล้วก็เอฟเฟกของ Infernal Rage นะครับ เราจะสามารถหยิบการ์ดกับดัก หรือจะหยิบน้องคูริโบก็ได้นะครับ แต่ว่าใน loop นี้ผมจะขอแนะนำเป็นการหยิบ Favorite Contact ขึ้นมาก่อนนะครับผม หยิบ Favorite Contact เสร็จปุ๊บนะครับผม เราก็ใช้เทคของ Liquid Man ครับ จั่ว2ทิ้ง 1 อันนี้เป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ตามมือเลยนะครับ พอเราหยิบเสร็จปุ๊บบนมือเราจะมี 2 ใบที่เหลือก่อนหน้านี้ แต่เราจะเหลือ 2 ใบนะครับ เพราะว่าจะเป็นใบที่เราจั่ว2ทิ้ง 1 ไปจะเหลือ 1 ใบแล้วก็เป็น Favorite Contact นะครับผม จากนั้นใช้เทคอีกเทคนึงนะครับ เทคนี้จะกดติดก็ต่อเมื่อส่วนผสมฟิวชั่นของเราเนี่ยใช้เป็นมอนเหลืองอย่าง Neos นะครับ ซึ่งเราสามารถกดได้เข้าร่วมเงื่อนไข sac ตัวเองนะครับผม เพื่อกระโดดเป็น Sunriser นะครับ Sunriser นะครับ เมื่อสเปรย์มาผลจากของ Infernal Rage นะครับ จะไม่สนเงื่อนไขนะครับผม จะถือว่านับเป็นการฟิวชั่นนะครับ ซึ่งถ้า Sunriser ถูกเรียกมาเป็นการแบบฟิวชั่นนะครับ เขาก็จะสามารถหยิบ Miracle Fusion จากใน deck ได้นะครับ เราก็หยิบ Miracle Fusion ได้เลยนะครับผม ใบนี้โคตรจะเก่งนะครับ Miracle Fusion โอเค หยิบเป็น Miracle Fusion เสร็จแล้วนะครับผม ต่อจากนี้นะครับเราก็ต้องเลือกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ในหลุมเรามีวัตถุดิบพร้อมแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ใช้เทคของ Deny Guy กับ Diabolic Guy เลยนะครับผม จากนั้นเราสามารถเรียก Phoenix Guy ได้ แต่ว่าตอนนี้ครับผมจะใช้ Miracle Fusion นะครับผม เพื่อเอา 2 ตัวนี้เป็นวัตถุดิบในการฟิวชั่นนะครับ เพื่อเรียก Wake Up นะครับ เรียก Wake Up Elemental Hero นะครับผม จากนั้นนะครับบนสนามของเราก็จะมีการ์ดฟิวชั่นที่หมอบและสามารถหงายได้ ผมจะใช้เทคในหลุมของ Diabolic Guy นะครับ Banish ตัวเองอีก1ใบนะครับ กระโดดตัวเองออกมา จากในหลุม แล้วก็ Deny Guy นะครับ ตัว Deny Guy ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถวนเจ้า Diabolic Guy วนกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ จากที่เรา Banish ไปนะครับ เมื่อกี้ที่เราถมไปแล้วก็วนกลับเข้าสู่ศาลนะครับผม ตอนนี้ก็เงื่อนไขครบแล้วนะครับ เราก็ฟิวชั่นนะครับ Diabolic Guy กับ Deny Guy นะครับ ขึ้นเป็น Phoenix Guy นะครับ พอขึ้นเป็น Phoenix Guy ปุ๊บนะครับ เราก็ใช้ Phoenix Guy บึ้ม Wake Up นะครับ Wake Up นะครับ ถ้าเกิดถูกทำลายด้วยการ์ด ไม่สนว่าจะเป็นฝั่งไหนนะครับ ผมสามารถสเปรย์มอนจากใน deck แบบพิเศษได้ ผมสเปรย์เป็น Shadow Mist นะครับผม ตอนนี้ Shadow Mist ยังไม่ติดเทคทั้งการโม่ลงสุสานนะครับ แต่จะติดโม่แบบโดนลากมาจาก deck นะครับ จะสามารถ search เวทมนต์ Mask Change ได้นะครับผม ผมก็จะหยิบ Mask Change ขึ้นมือนะครับ ตอนนี้ในมือของผมจะมี 2 ใบที่เป็นการเน้นฟิวชั่นแล้ว จากนั้นผมก็หมอบ 2 ใบ แล้วก็ผ่าน turn นะครับผม ใน turn ถัดไปเราจะได้อะไรบ้างครับ ในช่วง draw phase เราสามารถเฮนชินครับ แปลงร่าง Shadow Mist นะครับผม ให้กลายเป็น Dark Law ได้ครับผม Dark Law เป็นการ์ดที่เก่งมากนะครับผม เพราะว่ามอนอีกฝ่ายการ์ดทุกใบของอีกฝ่ายจะร่วงไปออกนอกเกมแทนการลงสุสานครับ แล้วถ้าอีกฝ่ายมีการ add การ์ดขึ้นมือจากใน deck นะครับ เราสามารถสุ่ม banish การ์ดอีกฝ่ายได้บนมือ1ใบ เป็นการเช็ค deck ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นการล็อกอีกฝ่าย ถ้าอีกฝ่ายเล่น Tearlaments หรือเป็นการ์ดที่วนหลุมนะครับ อย่างใน Master Duel ตอนนี้ก็จะเป็น deck ตัว Snake Eye นะครับ ที่วนการ์ดในหลุม ก็คือถ้าผมยืนใบนี้นี่คือค่อนข้างเก่ง กดปุ่มแดงกันมาเยอะแล้ว เพราะมันเก่งจริงๆนะครับ format นี้เก่งมากๆเลยด้วยนะครับผม จากนั้นนะครับในหลุมเมื่อกี้นะครับ พอเข้า Standby Phase เราจะสามารถชุบ Phoenix Guy ขึ้นมาได้อีกนะครับผม พอชุบ Phoenix Guy ปุ๊บ ทีนี้เราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะหงายการ์ดกับดัก Favorite Contact หรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็ต้องดูตาม combo ของอีกฝ่ายนะครับ ถ้าอีกฝ่ายมีมอนประมาณ 3 ใบ ผมก็จะเปิดใบนี้ Favorite Contact นะครับผม Favorite Contact เราก็จะวนเป็นตัว Infernal Lake นะครับผม แล้วก็ Neos นะครับ 2 ใบนี้ วนกลับเข้า Extra Deck แล้วก็ Deck นะครับผม เพื่อเรียกเป็นสุดยอดการ์ด Shining Neos Wingman นะครับผม ใบนี้ค่อนข้างเก่งนะครับ แล้วก็จะสามารถทำลายการ์ดได้ 3 ใบ แล้วก็พลังต่ำไม่ต่ำกว่าประมาณ 6,000 กว่าๆนะครับ เพราะว่ามันจะนับเป็นการ์ด monster ทั้งหมดที่อยู่ในสุสานใบละ 300 ครับ ย้ำนะครับว่านับเป็น monster ใบละ ไม่ใช่ต้องติด tag ว่าเป็นของฮีโร่นะครับ ขอแค่เป็นมอน ตอนนี้เราจะได้ combo เป็นบอร์ดที่ค่อนข้างที่จะดุนะครับ เพราะมี Dark Law มี Phoenix Guy แล้วก็มี Shining Neos Wingman นะครับ เอาไว้บึ้มได้ด้วยนะครับ กรณีนี้ถ้าเรามีทรัพยากรไม่เพียงพอหรืออยากบึ้มการ์ดอีกฝ่ายแน่ๆครับ Shining Neos Wingman เป็นตัวเลือกนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ถูกทำลายโดย Effect Card นะครับ เราสามารถกด text ของ Phoenix Guy เพื่อจิ้ม Neos Wingman ครับ 1 เป้า แล้วก็การ์ดอีกฝ่ายอีก 1 ใบนะครับผม ใบนี้จะไม่ถูกทำลายจาก Effect Card นะครับ อีกฝ่ายเมื่อการ์ดลงสุสานก็จะถูกคลุมด้วย Dark Law นะครับทำให้ออกเกมนะครับผม แล้วก็ Phoenix Guy คอยลดพลังโจมตีให้นะครับ ซึ่งลดเยอะมากถ้าเกิดว่าอยู่กับ deck ฮีโร่ทำให้ Neos Wingman เนี่ยจะมีพลังแบบบ้าเลย พลังสูงมาก และพลังอีกฝ่ายก็จะน้อยลงมาก และการ์ดอีกฝ่ายเวลาลงหลุมเนี่ยมันออกนอกเกมแทน แถมมีได้ยิงฟรีทุกๆ turn และต่อให้ยิงตัวเอง turn หน้าก็สามารถกลับมาได้ด้วย ก็ค่อนข้างโหดนะครับผม ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้เป็นบอร์ดที่ผมเล่นติดซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็น format ที่ผมชอบเล่นใน Master Duel นะครับผม แต่ถ้าเป็นบอร์ด safe อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็จะเป็นบอร์ดแรกๆที่ผมบอกเลย เป็นขึ้นเป็นช้างนอนนะครับ เพื่อดู deck เขาก่อน แล้วก็ ยื้อตัวเองไว้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้ามีอะไรสงสัยหรืออยากแนะนำอะไรที่เกี่ยวกับ deck ฮีโร่ก็แนะนำกับผมได้นะ พูดคุยกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ของผมด้วยนะครับ เป็นคลิปแรกที่ผมทำ deck profile เลย เพราะว่าตอนนี้ deck ผมเพิ่งจะ full เนี่ยแหละครับ เพิ่งจะพร้อมเล่น แต่ยังไม่ได้ออกไปเล่นร้านการ์ดที่ไหนเลยนะครับ นี่ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าผมตกหล่นข้อมูลใดๆไปนะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ส่วนเรื่อง Imperm ที่ผมบอกในตอนต้นคลิปก็คือ ผมสามารถเลือกใส่ก็ได้ครับ หรือจะไม่ใส่ก็ได้ อันนี้มันแล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมได้ของมาผมก็จะใส่แหละนะครับ เจ้าตัว Imperm 3ใบนะครับ ไว้ negate อีกฝ่าย โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ